สวัสดีค่ะ วันนี้สามสาวก็พามาเลาะชมต้นผักหวานของสามสาวนะคะ หลังจากที่ เด็ดใบออกไปแล้วนะคะ ยอดของมันก็จะแทงออกมานะคะ เห็นไหมคะ นี่ได้ประมาณ เกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะ แต่มันก็มียอดตรงที่มันแทงไปก่อนหน้านั้นแล้วเนาะขึ้นก่อนแล้วมันก็จะยาวกว่าหน่อยนิดหนึ่งนะคะ เด็ดไปแล้วอีกสัก อันนี้ยังไม่ถึงอาทิตย์อ่ะน่าจะประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะอาทิตย์หนึ่ง นะคะผักหวานก็จะแทงยอดออกมาประมาณนี้ อันนี้ต้นหนึ่งนะคะ อีกมาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้ก็กำลังแทงยอดเหมือนกันเลยค่ะ ผักหวานสามสาวนะคะ มีอยู่หลายต้นวันนี้มาเลาะชมผักหวานของบ้านสามสาวนะคะ นี่กำลังออกช่อสวยงามเลยยอดออกยอดเนาะเขาเรียกว่าออกยอด กำลังแทงยอดอยู่นะคะ เต็มหมดเลยนะคะสามสาวก็จะได้มา พาทุกคนมาชมบ้านของสาผักหวานของบ้านสามสาวนะคะ ทีนี้ก็มาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ อันนี้เราไม่ได้เด็ดใบมันนะคะ อีกต้นนี้เราไม่ได้เด็ดใบนะคะ ก็จะให้ดูก่อนนะคะ อันนี้มันปุ่งยอดออกมาเนาะ มันปุ่ง <laughs> มันแทงยอดออกมา มีเสียงในฟิล์มด้วยนะคะ เห็นไหมคะผักหวานกำลัง อันนี้ออกเยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้เราไม่ได้เด็ดใบนะคะ มีต้นที่เราเด็ดใบกับไม่ได้เด็ดใบนะคะ อันนี้ไม่ได้เด็ดใบค่ะ แต่ก็ยอดออกเยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็ใกล้จะพอเก็บแล้ว อีกสักสองสามวันก็จะมาเก็บนะคะ สามสาวก็จะมาเก็บผักหวานนะคะ โอ้กำลังสวยเลยเยอะเหมือนกันนะคะ อันนี้ต้นนี้ก็เป็นต้น ต้นที่มันใหญ่แล้วเนาะ เดี๋ยวให้ดูก่อน เห็นไหม เดี๋ยวให้ดูลำต้นมันก่อน อ่าลำต้นนี้ก็ใหญ่นะคะ ใหญ่นะคะ อืม อันนี้เราไม่ได้เด็ดใบมานะคะ ตัวนี้ ก็เห็นยอดสวยงามมากนะคะ ยอดกำลังเต็มเลยนะคะ ผักหวานสวยๆมากเลย อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ มาเลาะชมอีกมุมหนึ่งของ สวนบ้านสามสาวนะคะ สวยงามมากนะคะ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ อ่า มาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ ต้นนี้เป็นต้นที่สามสาวเด็ดใบมาเนาะ ได้อันนั้นพามาชม อยู่นะคะ ว่าสามสาวได้มาเด็ดใบเนาะให้พากัน ได้พามาชมอยู่นะคะ ตอนเด็ดใบผักหวานนะคะ ตอนนี้กำลังเริ่มแทงยอดนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้อีกสองสามวันนะคะ ก็จะมาเก็บนะคะ วันนี้มาชมก่อนนะคะกำลังแทงยอดเยอะเลยนะคะ สวยงามนะคะ สวยงาม กำลังแทงยอดเยอะนะคะ อันนี้ก็เยอะเหมือนกัน ยอดผักหวานของสามสาวนะคะกำลังแทงยอด อ่าวันนี้ก็พามาเลาะชม สวนผักหวานของบ้าน 3 สาวนะคะ ก็ปลูก นะคะ ต้นมันก็ ต้นใหญ่เหมือนกันนะต้นนี้ต้นใหญ่เหมือนกัน อันนี้เป็นต้นมาเอามาปลูกนะคะ ต้นส่วนมากจะเป็นต้นนะคะ ที่มาปลูกก็หลายปีนะคะ นะคะ ต้นผักหวานนะคะ วันนี้ก็พามาชมดูผักหวานแทงยอดนะคะ อย่าลืมมาให้กำลังใจกันนะคะ 3 สาวก็ วันไหนที่เด็ดผักหวานก็จะพามาชมนะคะ วันนี้ก็ สวัสดีนะคะ อย่าลืม กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ผักหวานของบ้าน 3 สาวก็ได้ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ